ข้อเสียผลกระทบต่อสุขภาพที่สำคัญ การบริโภคเครื่องดื่มโคลาเป็นประจำและในปริมาณมาก ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมีนัยสำคัญ ดังนี้ ปริมาณน้ำตาลสูง และการเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เครื่องดื่มโคลาส่วนใหญ่มีปริมาณน้ำตาลสูง โดยเฉพาะน้ำตาลซูโครส และไฮฟรุกโตส จากน้ำเชื่อมข้าวโพดฟรุกโตสสูง การบริโภคน้ำตาลที่มากเกินไป เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักของ โรคอ้วนและภาวะน้ำหนักเกิน เนื่องจากให้พลังงานสูง แต่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำ empty calories โรคเบาหวานชนิดที่ 2 การบริโภคน้ำตาลอย่างต่อเนื่อง อาจนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลิน โรคหัวใจและหลอดเลือด มีความเชื่อมโยงกับการเพิ่มระดับไตรกลีเซอไรด์และความเสี่ยงของโรคหัวใจ ภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ NAFLD โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริโภคฟรุกโตสในปริมาณมาก การกัดกร่อนของฟันและฟันผุ ทั้งกรดคาร์บอนิกและกรดฟอสฟอริกในโคลา มีฤทธิ์เป็นกรดสูง สามารถกัดกร่อนเคลือบฟัน ทำให้ฟันอ่อนแอ และเพิ่มความเสี่ยงต่อฟันผุอย่างรุนแรง ผลกระทบต่อความหนาแน่นของมวลกระดูก แม้จะยังมีการศึกษาเพิ่มเติม แต่กรดฟอสฟอริกในปริมาณสูง อาจส่งผลกระทบต่อสมดุลของแคลเซียม และฟอสเฟตในร่างกาย ซึ่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของภาวะกระดูกพรุนในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ ปริมาณคาเฟอีนและการรบกวนการนอนหลับ คาเฟอีนอาจทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับ วิตกกังวล หรือใจสั่นได้หากบริโภคในปริมาณมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเย็น ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ เครื่องดื่มโคลาจัดเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ซึ่งให้พลังงาน แต่ปราศจากสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่น วิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหาร หรือโปรตีน บทสรุปและข้อเสนอแนะ โดยสรุปแล้ว ประโยชน์ของเครื่องดื่มโคลาต่อสุขภาพมีน้อยมาก และมักถูกบดบังด้วยผลเสียที่มีนัยสำคัญ การบริโภคเครื่องดื่มโคลาควรอยู่ในปริมาณที่จำกัดมาก หรือหลีกเลี่ยงได้จะดีที่สุด เพื่อลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCDs และส่งเสริมสุขภาพโดยรวม การเลือกดื่มน้ำเปล่า นมจืด หรือเครื่องดื่มธรรมชาติที่ไม่เติมน้ำตาล เป็นทางเลือกที่ดีกว่ามากในทุกบริบท